อย่ายึดถือติดแน่นในธรรมแต่จงใช้เพียงเป็นเครื่องมือพิขูทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษเดินทางไกลไปพบแม่น้ำใหญ่ฝั่งข้างนี้ก็เต็มไปด้วยอันตรายน่ารังเกียจน่ากลัวฝั่งข้างโน้นปลอดภัยแต่เรือหรือสะพานสำหรับข้ามไม่มีเพื่อจะข้ามไปเขาใคร่ครวนเห็นเหตุนี้แล้วคิดสืบไปว่ากระนั้น เราพึงรวบรวมหญ้าแห้งไม้แห้งกิ่งไม้และใบไม้มาผูกเป็นแพรแล้วพยายามเอาด้วยมือและเท้าก็จะพึงข้ามไปโดยสวัสดีบุรุษนั้นครั้นทำดังนั้นและข้ามไปได้โดยสวัสดีแล้วลังเลว่าแพรนี้มีอุปการะแก่เราเป็นอันมากถ้าฉไนเราจักทูลไปด้วยศีรษะหรือแบกไปด้วยบ่าพาไปด้วยกันดังนี้ ภิกูทั้งหลายพวกท่านจะสำคัญว่าอย่างไรบุรุษนั้นจักทำอย่างนั้นเชียวหรือพระองค์ผู้เจริญข้อนั้นหามิได้ภิกูทั้งหลายเขาพึงทำอย่างไรถ้าฉนไหนเขาจะพึงคร่ามันขึ้นบกหรือปล่อยให้ลอยไปในน้ำส่วนเขาเองก็หลีกไปตามปรารถนาเท่านั้นเองนี้ฉันใดทำที่เราแสดงแล้วก็เพื่อรื้อถอนตนออกจากทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้ยึดถือเอาไว้เปรียบได้กับพ่วงแพรก็ฉันนั้นเหมือนกันทิ่ขูทั้งหลายท่านทั้งหลายผู้ได้ฟังธรรมอันเราแสดงแล้วอันเปรียบด้วยพ่วงแพควรละธรรมทั้งหลายเสียและป่วยกล่าวทำไมถึงสิ่งไม่ใช่ธรรม